ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะเนาะหลังจากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาออกไปแล้ว สองสี่สองศูนย์ เลขล่างหกตัวหนึ่งเจ็ดนะคะ เจนางให้สี่เม็ดเดียว สี่เม็ดเดียวมาสองสี่นะคะ สี่เม็ดเดียวมาสองสี่ ของโพพม เข้าสองสี่ล่างตรงๆเลย ชุดเต็มเขาทั้งบนทั้งล่าง ชุดเต็มเขาบนเขาล่างเนาะค่ะเนาะ อยู่ในกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีกะเข้าสอง สองเด้งเลยเราทั้งสองสี่ทั้งสองศูนย์ ทั้งสองสี่ทั้งสองศูนย์ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้ามาพบพ้อคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมแชร์ออกไปผู้ละสามแชร์สองแชร์สามแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ เจนาง นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเจนางนะคะท่านผู้ชมค่ะให้ตองวดไปเลย นะคะให้ตองวดไปเลย ให้ตองวดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ตองวดเลย ในแอดมึงสูตรก่อน สูตรกำลังเข้าดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สูตรกำลังเข้าดี เมื่อกี้นี่สูตรมันชนกันสี่แอดยังว่าชนมันชนสี่ เที่ยวก่อนมันชนหนึ่ง เที่ยวนี้ชนสี่ก็มาสองสี่ เที่ยวต่อไปมันสิชนหยังเดี๋ยวเด้อเฮ็ดก่อนจักบาทก่อน หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองสี่สองศูนย์ ห้า หกเจ็ด เลขชนหกกับเจ็ดท่านผู้ชมค่ะ เลขชนหกกับเจ็ด ชนหก ชนหก ตัวเลขเด่นแปด เอาสายหลุดสายวิ่ง ใครอยากได้เงินหลายก็ซื้อหลายอยากได้หน่อยก็ซื้อหน่อย แปด แปดร่องหก แปดร่องหก ตัวเลขแนวทาง จับคู่เดี๋ยวแอดจับคู่ให้ เดี๋ยวจับคู่ให้ เที่ยวที่แล้วชนสี่ อีกข้างหนึ่งมาหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง ชนแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่งแปดสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง ค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางก็มีตามนี้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้ แปดหนึ่งกับแปดสองมาแห้ง แปดหนึ่งกับแปดสองมาแห้ง กัน กันหนึ่งหนึ่งกับสองสอง บกกันละซื้อจริงเลย เอาค่ะผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางมาเอ่อสำหรับมือวันจันทร์มีตามนี้นะคะ วิ่งลูดที่แปดกับหก ตัวเลขจับคู่ให้มีแปดหนึ่งแปดสองหกหนึ่งหกสองห้าหนึ่งห้าสอง ตัวลูดตัววิ่ง หนึ่งกับสองเอ้ย ตัวลูดตัววิ่งแปดกับหก ตัวเพิ่มเติมคือหนึ่งหนึ่งกับสองสอง หนึ่งหนึ่งกับสองสอง ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็อย่าลืมอย่าพลาด เพราะว่า สูตรใดที่กำลังเข้าดีมันสิเข้าต่อเนื่องกันไปหลายๆงวด แล้วมันก็จังสิหลุด ถ้าสูตรใดหลุด แอดจะจับออกซะก่อน เอาแต่สูตรที่มัน เดินดีมาตลอดเนาะค่ะเนาะ นี่สูตรที่แอดออกมามันก็เข้าดีมาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดงวดเมื่อกี้นี่ อันหนึ่ง ศูนย์กับเก้ากับศูนย์ อีกข้างหนึ่งหนึ่งกับสอง อันหนึ่งสี่ อันหนึ่งสอง เออ ลืมจับอีกคู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะมีความเป็นไปได้เบิดเด้ มีความเป็นไปได้เบิด แปดห้า แปดหกเอาออมไม่นี่ละ เดี๋ยวไก่มือเฮ็ดโค้ง วันอาทิตย์ เฮ็ดโค้งสุดท้ายมึงอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเจนางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ทุกท่านทุกคน โชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางไปไสคอยปลอดภัยไร้กังวล ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆมีโชคเนาะค่ะเนาะ พบกัน คลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอย่าลืมแชร์ไป คนละสองสามแชร์เพิ่มการมองเห็นพร้อมจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องพร้อม นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ